ดู TikTok อีกคลิปหนึ่งเห็นแล้วนะว่าผู้ชายคนนี้เขาตกอกตกใจกับเหตุการณ์นี้ค่ะ นี่ค่ะเหตุการณ์นี้ตกใจสิคะ
เออ
คุณคิดดูถ้าคุณเป็นคนหาปลาอยู่แล้วมองลงไปที่น้ำเนี่ยเห็นไหมผิวน้ำมันมีอะไรผุดๆขึ้นมาแบบเนี้ย
เออ เออ
เออใช
เออ
คุณจะทำยังไง
่
ผมรีบโทรแจ้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
อุ๊ย บอกว่า
แล้วบอกไปเลยว่าก็อดซิลล่ามาแล้วมัน
ว้าย
เหมือนในหนังเลย
เขาจะจับคุณไปหาตำรวจอะสิ
คุณดูหนังอีกแล้วนะ
อะ
อืม
มันก็อดซิลล่าที่ไหนเอาดูก่อนว่ามันเกิดอะไรขึ้น
เกิดอะไรขึ้น
หนุ่มหาปลาเจ้าของคลิปเนี่ยบอกโอ้โหตกใจอะไม่เคยเห็นเหตุการณ์ประหลาดแบบเนี้ย
อืม
คือช่วงที่เขาลงเรือหาปลาในลำน้ำแถวๆบ้านเนี่ยนะคะเขาเห็นน้ำผุดขึ้นมาเป็นฟองฟัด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 แบบเนี้ย
เออ บุ๋ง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 
ใช่แล้วเขาก็บอกอุ๊ยตกใจไม่รู้ทำไงเอาเรือเข้าฝั่งก่อนแล้วกันเพราะกลัวจะมีสิ่งมีชีวิตที่เป็นอันตรายที่เป็นตัวใหญ่ๆอ่ะ
เออ ผมถึงบอกไงว่ามันอาจจะมีอะไรอยู่ใต้น้ำ
ไม่รู้ว่าจะเป็นอะไรแต่ไม่น่าจะใช่ก็อดซิลล่าค่ะ
อุ้ย
เขาก็เลยถ่ายคลิปขึ้นมาลง TikTok ไปชาวเน็ตนะว่ายังไงล่ะชาวเน็ตก็แสดงความคิดเห็นต่างๆนานาบอกรีบขึ้นน้ำด่วนบางคนบอกวังพญานาคไปอีก
เออ เฮ้ย
อืม
แต่บางคนบอกเอ๊ะมันเป็นแก๊สหรือเปล่าเป็นแก๊สจากใต้น้ำอย่างนี้ไหม
เออ
อ๋อเหรอ
อ๋อเหรอ
เอ๊ะหรือบางคนก็คิดว่ามันน่าจะเป็นสัตว์ใหญ่ๆอยู่ใต้น้ำแล้วมันก็หายใจใช่ไหมพ่นฟอง
อืม
อืม
อากาศขึ้นมาแบบนี้หรือเปล่า
อืม
ค่ะ
ทั้งหมดทั้งมวลเป็นข้อสันนิษฐานยังไม่มีใครตอบได้จริงๆ
โอ้
แต่พูดได้ตอนนี้ว่า
ว่า
ถ้าใครไปเจอเหตุการณ์แบบนี้ขอให้ออกจากพื้นที่เกิดเหตุโดยด่วนก่อนดีกว่า
เนาะ คือมันไม่น่าไว้ใจไง
ก็นั่นน่ะสิคะยังไงก็ตามนะเดี๋ยวเราไปดูว่าเขามีความคืบหน้าอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ไหมใน TikTok ของคุณฟ้าห่าน6668
โอ้
อืม
เอาชื่อ TikTok ดีนะ
ค่ะ
8
<laughs> โอเคเดี๋ยวไปติดตามดู
จ้า
ก็ถ้าเกิดเจอแบบนี้ก็ หลีกๆเลี่ยงๆก่อนแล้วกัน
เนาะไม่รู้ว่า
ครับ
เพราะเรายังไม่รู้ว่ามันคืออะไรเนาะคุณผู้ชม
คืออะไร